ยังเป็นเรื่องบนท้องถนนค่ะกลับมาที่กรุงเทพมหานครนะคะมอเตอร์ไซคันหนึ่งก็ขี่มาตามปกติอะค่ะปรากฏว่าแท็กซี่ตามหลัง
อืม
แล้วแท็กซี่เห็นผู้โดยสารอยู่ที่ฝั่งซ้ายปรากฏว่าแท็กซี่ก็เบียดปาดมอเตอร์ไซค์จะไปรับผู้โดยสารนะคะมอเตอร์ไซค์เขาก็ชนท้าย
อืม
แท็กซี่บอกว่าคุณชนท้ายผมคุณเป็นฝ่ายผิด
อืม
ลองดูเรื่องนี้ค่ะ ดูคลิปภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ หลังจากชนแล้ว
อะไรล่ะลุงไปรับผิดชอบรถผมได้ไงแล้ว
ที่เบาะซ้ายของแท็กซี่ในวงกลมค่ะ
แล้วคุณจะขึ้นรถทำไมล่ะคุณไปคุยกับผมที่ร้านก่อนดี
ไม่
จะเห็นเป็นกระป๋องเบียร์นะคะ
อืม
อะไรล่ะลุงไปรับผิดชอบรถผมได้ไงแล้ว
มีขวดเบียร์วางอยู่ที่เบาะด้านซ้าย
แล้วคุณจะขึ้นรถทำไมล่ะคุณไปคุยกับผมที่ร้านก่อนดี
เรื่องนี้เพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้รีเทิร์นพาร์ท 6 ลงในเพจค่ะในคลิปจะเห็นชายเสื้อแดงเป็นคนขับแท็กซี่โต้เถียงกับชายวัยรุ่นเสื้อดำ
อ้าว ฮัลโหลครับพี่
เหตุการณ์นี้ต้นเรื่องมาจากชายวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วแท็กซี่ขับตามหลังแล้วก็ปาดหน้าเพื่อจะไปรับผู้โดยสารมอเตอร์ไซค์ก็เลยชนท้าย
พกเบียร์พี่
ระหว่างการโต้เถียงกันก็เหลือบไปเห็นขวดเบียร์วางอยู่ค่ะ ทีมข่าวลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุจุดนี้ใกล้กับแยกเกษตรไปเจอกับนายแชมป์เป็นคนขับมอเตอร์ไซค์เล่าเหตุการณ์บอกว่าเกิดขึ้นเช้ามืดที่ผ่านมาตัวเองขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านมาถึงอุโมงค์ข้ามแยกเกษตรก็วิ่งเลนซ้ายสุดปรากฏว่ามีผู้โดยสารอยู่ริมฟุตบาทโบกเรียกแท็กซี่เป็นแท็กซี่เขียวเหลืองหมายเลขทะเบียน1มก9119กทมแท็กซี่อยู่ด้านหลังแท็กซี่ก็เร่งเครื่องแซงหน้ามอเตอร์ไซค์เพื่อจะไปรับผู้โดยสารเปลี่ยนเลนกระทันหันจากเลน2มาเลนซ้ายสุดมอเตอร์ไซค์ของตนเบรกไม่ทันนะคะก็เลยชนท้ายตนเองก็ลงจากรถไปถามแท็กซี่บอกว่าทำไมทำแบบนี้แต่ว่าแท็กซี่ก็ไม่ยอมรับผิดแล้วก็บอกว่ามอเตอร์ไซค์ชนท้ายมอเตอร์ไซค์ก็ต้องรับผิดชอบสิตัวเองรู้สึกไม่โอเคนะคะเพราะว่าพยานรวมถึงกล้องวงจรปิดก็ยืนยันว่าแท็กซี่ขับเปลี่ยนเลนด้วยความเร็ว ตัดสินใจไปลงบันทึกประจำวันที่สน.พหลโยธินตำรวจนำตัวคนขับแท็กซี่ไปตรวจหาปริมาณแอลกอฮอล์ไปเจอเบียร์ในรถแต่ผลตรวจไม่พบปริมาณแอลกอฮอล์
อืม
เรื่องที่เกิดขึ้นค่ะทางคุณแชมป์ผู้เสียหายเองก็บอกว่าอยากจะให้เป็นบทเรียนในการใช้รถใช้ถนนโดยเฉพาะรถโดยสารสาธารณะลองฟังเสียงค่ะ
มาลูกค้าเขายืนอยู่ตรงนี้เขากินหมูกระทะอยู่ร้านนี้ เขาก็โบกตรงนี้เลยผมก็วิ่งซ้ายมานี่แหละฮะมาเร็วเหมือนกันแกก็ปาดรถเข้ามาเลย จะรับผู้โดยสาร ใช่แล้วผมเบรกไม่ทันนี่ก็เลยชนเข้าไปเต็มๆเลยผมก็ไปบอกลุงว่าลุงผมชนท้ายรถลุงนะอะไรเงี้ยเขาบอกเอ้าคุณชนผมเหรอคุณก็ต้องรับผิดชอบผมดิอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ยอมเลยว่าแบบผมหลบน้ำเข้ามาตอนผมถ่ายคลิปอ่ะ ผมกลัวแกจะหนี แกเดินขึ้นไปรถแล้วไปนั่งอยู่ในรถไงผมก็ไปเปิดประตูแล้วผมก็ไปเจอเบียร์ผมคิดว่าแกกินเบียร์หรือดื่มมาอะไรเงี้ยไปเจอเบียร์ผมก็ให้เพื่อนผมถ่ายคลิปให้ แล้วแกก็บอกว่าเบียร์ผมอย่ามายุ่งกับผมเบียร์ผมไม่เกี่ยวอะไรกันล่ะอะไรเงี้ยผมก็กลัวแบบแกเมาอะไรเงี้ยก็ให้แกไปเป่าที่โรงพัก ก็ไม่พบแอลกอฮอล์เพราะยังไม่ได้ดื่ม
เนี่ยฮะคุณผู้ชมครับ